แม่งเป็นหนึ่ง moment ที่โคตรจะใจฟูเลย แต่วิดีโอที่มีให้ดูเสือกบันทึกแค่นิดเดียวไอ้สัสแม่งตัดก่อนเอาเป็นว่า เล่าแบบเท่าที่มีแล้วกัน คือหลายคนก็เคยเห็นผมใช้ภาษาอื่นในการทำงานอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ
ฉีโถมา
จีนหรืออะไรประมาณเนี้ยอยู่เป็นประจำแต่ว่ามันมีอีกภาษาหนึ่งที่ผมพอจะสื่อสารได้แล้วไม่ได้ใช้มาพักหนึ่งแล้ว
โอเค ฉีโถ
อธิบายยังไงดี งั้นดูเป็นคลิปที่พอจะมีอยู่แล้วกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตะกี้เลยสดๆร้อนๆเลย
อีกหนึ่งปัญหาใหญ่ของ
คือผมกำลังนั่งอัดคลิปอยู่แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้
และนี่ก็เป็นหนึ่งปัญ สวัสดีครับทำอะไรดีครับ
ใช่ครับ นั่นคือภาษามือ ซึ่งสื่อสารถูกสื่อสารผิดผมก็ไม่รู้เพราะไม่ได้ใช้นานละ แต่ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แหละเพราะก็คุยกันรู้เรื่องจนเสร็จงาน แต่ในคลิปนี้หามุมที่ติดลูกค้ายากมากเลยอ่ะ ผมก็เลยตัดแค่เฉพาะมุมที่ผมใช้ภาษามืออยู่ จับใจความสำคัญคร่าวๆมาให้ฟังแล้วกัน ช็อตนี้น่าจะเป็นช็อตที่เขาบอกว่าเขาเคยมาใช้บริการกับผม ถามคร่าวๆว่าใครที่ไหนอะไรอย่างงี้ อันนี้เขาน่าจะเปิดรูปให้ดูแล้ว มันเป็นรูปตั้งแต่เขาใช้บริการผมอยู่ที่เซ็นทรัลน่ะ ก็นึกอยู่สักพักนึงเลยตอบกลับไปว่า แล้วตัวคลิปมันก็จบอยู่ประมาณแค่นั้นน่ะ เพราะว่าเมมผมเต็มมาเคลียร์เมมก็มานั่งอัดอยู่เนี่ย และเหตุผลที่ผมพอจะสื่อสารภาษามือได้เนี่ย ผมมีญาติเป็นผู้พิการทางการได้ยิน และน้องของญาติคนนี้เคยสอนภาษามือให้ มันก็ประมาณนี้ครับผม ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะมาแชร์ให้ฟังเฉยๆ